ทำความดี ช่วยชาติในช่วงโควิด -19 อาจารย์อุ้ย อาจารย์ย่ำเห็นยังครับ
ปลูกต้น อะไรนะ
ว่านหางจระเข้
ปลูกอาหารจระเข้ใส่ต้นไผ่ค่ะ
โอ้คือท่าทางแท้นอ ช่องนี้เป็นช่อง ข่าวร้ายฟรี ข่าวดีเสียตังค์ครับพี่น้องครับ โอ้ปลูกแล้วนี่คือสิงามเนาะอาจารย์อุ้ยอาจารย์ย่ำครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าใช้วัตถุดิบ ที่ จากธรรมชาติที่แห้งแล้วมารีไซเคิล
โอ้ โอ้เขาท่าเขาท่าเขาท่า
<laughs> สุดยอดจริง
โอ้เขาท่าหลายครับเขาท่าหลาย เขาท่าเขาท่าเบิ่งใกล้ๆมึงดูมันเป็นจังไดต้นไหน โอ้ เสียบ ใส่ดินใส่ไม้ไผ่
ถูกต้อง
โอ้ เอาหยังกับพี่น้องนะครับอาจารย์อุ้ยอาจารย์ย่ำ ช่วงนี้อยู่บ้านซอยซาดจังไหน
อยู่บ้านกักตัวเพราะว่าอยู่ข้างนอกอาจจะเกิด วิกฤตโควิดได้ค่ะ ก็เลยต้องอยู่บ้านเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายออกไปข้างนอก
ครับ
<laughs>
โอเคครับช่อง ข่าวร้ายฟรีข่าวดีเสียตังค์สวัสดีครับสวัสดีครับ